สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มที่กองแรกกันเลยนะ รักครั้งนี้คุณจะสมหวังหรือเปล่านะคะ หญิงเลือกกองที่3นะ Celebration หญิงจะมีความรักที่สมหวังไหม โอเค กับคนที่หญิงนึกถึง ไทยเนาะ กองได้นะคะสำหรับใครที่เลือก Believe in Magic ไพ่ใบแรกก็คือ Knight of Cups นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเริ่มเข้ามาจีบคุณแล้วนะ หรือว่าคุณอาจจะแบบเจอกันแล้ว หรือว่า มีสัญญาณดีๆที่จะมีคนเข้าหาคุณ หรือกำลังจะมีคนเข้าหาคุณก็ได้นะคะ มีอยู่แล้วนะคะ ใบที่2ก็คือ Six of Swords นะคะ ใบที่3นะคะก็คือ Eight of Swords นะคะ ใบสุดท้ายคือ The Star นะคะ พอเปิดมาสีใบแล้วหญิงรู้สึกว่าคุณยังไม่เจอกัน <laughs> คุณอาจจะยังไม่ได้เจอกัน หรือว่าอาจจะยังไม่ได้ in relationship กันนะคะ แต่ว่า มีความเป็นไปได้สูงมากเลยว่า จะสมหวังนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่คุณดิวอยู่ หรือว่าคนที่คุณนึกถึง หรือคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนี่แหละนะคะ มีโอกาสที่คุณจะสมหวังกับรักครั้งนี้นะ เพราะว่าไพ่ The Star มันเป็นไพ่ของความหวังนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นความหวังนะคะ มันยังไม่สมหวังนะ คุณอาจจะยังไม่เจอเขานะคะ เพราะว่ามันยังเป็นไพ่คนโสดอยู่เนาะ แปดดาบออกมาหญิงมองว่าบางคนอาจจะปิดกั้นตัวเองด้วยนะ ก็ลองศึกษาคนใหม่ๆ ให้โอกาสคนใหม่ๆได้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ซึ่งเขาน่าจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ คนที่จะเข้ามาใหม่อาจจะเป็นคนที่ดูดีนะคะ มีชื่อเสียง โปรไฟล์ดีนะคะ หน้าตาดี อาจจะดูหล่อดูสวยนะ ดูเด่นเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเขาเป็น The Star นะคะ กองนี้นะ มีโอกาสที่คุณจะสมหวังนะคะ คุณต้อง healing ตัวเองนะ ไพ่ The Star คือมันเป็นไพ่เยียวยาตัวเองเนาะ เป็นแบบเหมือนคุณ ถ้าคุณเคยเจ็บเคยช้ำมานะคะ เคยผิดหวังกับความรักมา เคยปิดกั้นมองความรักในด้านไม่ดีนะ คุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ เปิดรับพลังงานดีๆ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้เจอกับความรักที่ดีนะคะ เชื่อว่าความรักดีๆมันมีอยู่จริงนะคะ แล้วก็ให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยเจอมานะคะ แล้วก็ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ ทำพลังงานดีๆ รอคนใหม่ๆ เพราะว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย เขาเข้ามาด้วยความจริงใจนะคะ เขาเข้ามาเพื่อที่จะมาจีบคุณ เข้ามาเพื่อที่จะ หวังที่จะให้มันพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณ นะคะ ไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะ เข้ามาจริงๆ ขอนางฟ้าออกมาบอกหน่อยนะ ขอนางฟ้าออกมา confirm หน่อยนะ อุ้ย หลายใบแท้ Let go of control issues. Allow the situation to unfold naturally คือ go with the flow นะ ปล่อยมันไหลไปนะ ใครจะเข้ามาก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาเข้ามานะ อย่าคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะ อย่าพยายามคาดหวัง อย่าพยายามไปกฎเกณฑ์อะไรมันเยอะนะ Playfulness กับ make the effort คุณต้องปล่อยให้มันโฟลว์ไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคือคนจะเข้ามาจีบคุณ คุณก็ต้องปล่อยให้เขาจีบคุณบ้างนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขให้สุดๆ ถึงเวลาต้อง flirt คุณก็ต้อง flirt นะ เวลาออกเดท อย่าไปคิดถึงเรื่องเก่าๆ อย่าไปคาดหวังว่าเฮ้ยมันความรักมันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะผิดหวังเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือมันจะดีแค่ไหน เราจะไปด้วยกันได้ไกลไหม ไม่ต้องคิดขนาดนั้นนะคะ คือมีบางคนมาปรึกษากับหญิงเนี่ยคือคิดไปไกลมากเลย คุณต้องเรียนรู้กันก่อนนะคะ คุณก็ปล่อยให้มันเวลามันแบบ มันต้อง take time นะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้ไป อย่าเพิ่งไปคาดหวังนะคะ คุณต้องรู้จักเขาก่อนนะคะ กองนี้นะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังในความรักนะคะ แต่คุณนะคะ ต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วย ลืมอดีต ลืมพลังงานลบๆไปให้หมดสิ่งที่คุณเคยเจอมานะคะ อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะแล้วคุณก็จะสมหวังกับความรักเองนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังกับมันเยอะนะคะ โอเค คนที่เลือกกองที่2นะคะ Healing เอากองที่1ที่ผ่านมาหญิงอยากจะบอกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานะ ความรัก Ace of Wands นะคะ 1 ไม้เท้า Nine of Pentacles นะคะ Six of Swords นะคะ กองสุดท้ายคือ Seven of Pentacles นะคะ กองนี้นะหญิงมองว่า คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าที่ควรนะ คุณยังแบบว่า พะวงถึงสิ่งที่ พลังงานเหมือนกับว่าคุณชอบคิดว่า อยู่คนเดียวมันสบายอยู่แล้วอะอยู่คนเดียวมันมีทุกอย่างอยู่แล้ว อยู่คนเดียวมันพร้อมอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องมีใครก็ได้ไหมอะไรเงี้ย <coughs> คือ เหมือนกับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณนิ่งมากแล้ว คุณระแวงคนอื่นที่จะเข้ามาหาคุณมากกว่าว่ามาแล้วมันจะฟูไหม มันจะแบบเติมเต็มกว่าเดิมไหม มันจะดีกว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า อยู่แล้วมันจะมาทำให้แบบเราต้องแบบ คิดมากหรือเปล่า คุณดูคิดเยอะนะ ใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณทั้งที่มันจะมีคนเข้ามาเริ่มต้นกับคุณหลายครั้งแล้วนะ หญิงรู้สึก แล้วคุณคิดเยอะอะกองเนี่ย คิดว่ามันจะคุ้มค่าไหม ถ้าต้องมีคนเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้มันแบบ in relation อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณ มันจะคุ้มค่ากับการเสี่ยงที่จะเปิดโอกาสให้ใครไหม เพราะหญิงรู้สึกว่ากองเนี้ยคุณเป็นอะไรที่ อยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องมีแฟนอะสวยและรวยมากเลอค่าที่สุดนะคะ แล้วก็ ไม่ได้แคร์ด้วย ไม่ได้แคร์ว่าจะมีแฟนหรือเปล่าด้วย เพียงแต่แบบอาจจะมาดูเพราะว่าบางทีก็ มีมันก็ดีนะ ถ้ามีมาแล้วมัน100อยู่แล้ว มันก็เป็น110 120ใช่ไหม แต่คุณจะไม่โอเคเลยถ้าเกิดว่าเขามา แล้วมันทำให้คุณ90อะความรู้สึกอะถ้าคุณมี100อยู่แล้วนะ คุณไม่ต้องการให้มันติดลบเลยอะกองเนี้ย คือมาแล้วต้องดีขึ้นเลยอะหลิงรู้สึกว่าคุณเลือก เรื่องในที่นี้แบบ อาจจะคิดพิจารณาความเท่าเทียม ฐานะการเงินการศึกษาสังคมนะคะ คุณจะคิดเยอะว่าแบบเขา balance กับคุณไหมเขาเทียบเท่าคุณหรือเปล่า เราเทียบเท่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือต่ำไปคุณก็ไม่เอานะคะ แต่สูงไปคุณโอเคนะ ถ้าสูงเกินกับกว่าคุณมากๆคุณโอเค เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ proud กับตัวเองนะ มีความเชื่อมั่นสูง แล้วก็มีความที่จะแบบว่า ภูมิใจในตัวเองว่าคุณก็เป็นคนที่มีทุกอย่างแล้วนะคะ มีดีทุกอย่างแล้ว คุณที่จะเข้ามาก็คือต้องเหนือกว่าคุณอะเป็นโอเคนะคะ บางทีเทียบเท่าคุณคุณยังไม่อยากได้เลยกองเนี้ยหญิงรู้สึกอย่างนั้นอะ เขาต้องเลิศกว่าคุณอะกองเนี้ย เขาต้องแบบว่า มาเหนือคนอื่น มาแบบ ถ้าโปรไฟล์ต่ำกว่าคุณหญิงว่าคุณไม่มองนะกองเนี้ย หรืออาจจะมีฐานะที่ไม่เท่าคุณ คุณก็อาจจะไม่มองเลยนะ เพราะบางคนมันก็แบบ มันก็แล้วแต่นะ มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ มันก็เป็น ตรรกะของใครของมันนะคะ มันไม่ใช่ว่า เราก็เลือกคบคนได้นะคะสำหรับใครที่เลือกกองเนี้ยยังไม่ได้ว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าบางทีคุณแบบ อาจจะอยากได้คนที่ มันไม่ต้องปรับตัวเยอะอะเอาอย่างนี้ดีกว่า Honeymoon Reconciliation หญิงว่าถ้าคุณจะมีแฟนอะ คุณน่าจะอยากไปเที่ยวกับแฟนคุณนะ หรือว่าอยากจะไปไหนไกลๆนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าหาคุณอาจ จะต้องมีเงินพาคุณไปล่องเรือนะ <laughs> พาคุณไปเที่ยวอะไรอย่างงี้นะ มีเวลาด้วยนะ คนที่ยุ่งตลอดเวลาคุณก็จะไม่อยากได้อีกนะ แล้วก็คุณก็ reconciliation นะ อาจจะเป็น อีกในหนึ่งนะอาจจะคุณต้องการคนที่รู้สึกว่ามีสัญชาตญาณของความเคยเป็นคู่กันมาก่อนเจอกันแล้วรู้สึกว่าคุ้นเคยเจอกันแล้วแบบคุณไม่ต้องพยายามรักอ่ะ คุณอาจจะต้องแบบรอคนที่ใช่แล้วรักเองอ่ะ เห็นไหมไพ่ก็ออกมาบอกว่าเป็นแบบ keep an open mind นะ Your soulmate may differ from your usual type and expectations ไพ่บอกว่าไงอ่ะก็แบบ คือบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่เหมือนกับสิ่งที่เรา อยากได้ 100% นะคุณจะต้องเปิดใจนะเพราะว่าอย่างที่บอกคุณคือสเปคของคุณกองเนี้ย คืออันนี้จริงๆหญิงจะพูดคำว่าแบบอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ใช่นั่นก็ไม่พออย่างนี้นะคะบางทีอ่ะคุณต้องเปิดใจบ้างนะคะมันไม่มีใคร perfect หรอกนะ นิดๆหน่อยๆนะคุณก็จะมีโอกาสนะคะที่จะเจอความรักนะแต่ตอนนี้คุณยังไม่เจอนะ แล้วก็โอกาสที่จะสมหวังความรักมันก็ยังไม่มีเพราะว่าคุณยังไม่เจอใครนะ เพราะว่าคุณปิดนะคะคุณค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ เลือกเยอะเอางี้ด้วยคำพูดง่ายๆเลย <laughs> โอเคไปกองที่3กันเลย กองที่2ก็คืออาจจะยังไม่มีโอกาสนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะคะถ้าคุณเปิดโอกาสมันก็มีโอกาสนะ โอเคกองที่3หญิงเลือกอันนี้หญิงจำได้หญิงเล่นด้วยก็คือ celebration นะคะ เต้นรำกันไหม งานพรอมงานพรอม ใบแรกก็คือ King of Cups นะคะ ใบที่2ก็คือ Two of Swords นะคะ ใบที่3ก็คือ Seven of Pentacles นะคะ ใบสุดท้ายคือ8ดาบ <laughs> โอเค โอเคไหมล่ะ หญิงรู้สึกว่ากองนี้ยังไม่สมหวังเหมือนกันนะ ความรักอาจจะยังไม่สมหวังนะคะเนื่องจากว่าคนของคุณหรือว่าคุณนี่แหละอาจจะปิดกั้นหรืออาจจะมีการชั่งใจมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะมองไม่เห็นปะ อาจจะ ไม่คุยกันอะ ไม่คุยกันหรืออาจจะแอบคบกันก็ได้นะเพราะว่ามันมีไพ่แบบไม่เปิดเผยอะถึง2ใบเลยอะ หรืออาจจะแบบว่าความรักอาจจะยังไม่ชัดเจนนะ คนที่คุณดิวอยู่ก็อีกนั่นแหละเขาอาจจะเป็นคนคิดมากนะถ้าคุณไม่คิดมากนะ เขาก็เป็นคนที่คิดมากนะคะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ คิดแล้วคิดอีกนะ พิจารณานะคะว่าจะเอายังไงกับความรักดีดูมันยังไม่ ลงตัว 100% นะ ดูความรักดูเหมือนเป็นความลับอะ กองที่3อะ ดูมีการชั่งใจดูมีการทบทวนดูมีการหยั่งเชิงนะ มีความไม่แน่ใจสูงมากๆเลยสำหรับกองที่3นะคะหญิงมองว่าถ้าเป็นช่วงพีเรียดของไพ่ยิปซี 3-6 เดือนนี้คุณอาจจะยังไม่สมหวังนะคะเกี่ยวกับความรัก ในกองที่3นะ เกี่ยวกับคนที่คุณดิวอยู่ที่คนที่คุณคิดถึงอยู่คนที่คุณแอบชอบอยู่อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะคะ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะ กองที่3เจ็บนี้ อีกนาน หมอก็เจ็บแหมหมอเลือกกองนี้เหมือนกัน อย่าไปซีเรียสนะคะคนที่ใช่ก็ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ หรือบางทีคนที่ใช่อาจจะต้องเหนื่อย <laughs> อาจจะต้องเหนื่อยนะ รักแท้ย่อมมีอุปสรรค นางฟ้าออกมาบอกหน่อยค่ะ อารมณ์ไม่ดีนะไม่สมหวังในความรัก You deserve love. You are lovable. ความจริงคุณก็สมควรจะได้รับความรักดีๆนะกองที่3อ่ะเพราะคุณมันเป็นคนน่ารักนะ โอ้ย Forgiving and learning as you release and heal the past, you experience more love in your present moment. หรือว่าคุณปิดโอกาสอะกองที่3อะ คุณเคยเจ็บกับความรักมาเหรอหรือว่าคุณแบบมัวแต่กังวลกับความรักไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรที่มันแบบ คุณอาจจะเคยเจ็บมานะ ไพ่บอกว่าให้คุณเรียนรู้จากอดีตนะ แล้วก็ใช้มันเป็นประสบการณ์ชีวิตในการที่จะมาปรับปรุงในการใช้ในปัจจุบันนะคะ แต่ดาบอาจจะหมายถึงคุณไม่เปิดโอกาสเหมือนกันก็ได้ไม่เปิดโอกาสในที่นี้หมายถึงว่าใจคุณมันไม่เปิดน่ะใจคุณมันยังกลัวนะกลัวจะผิดหวังกลัวจะแบบไม่ใช่กลัวจะแบบ ซ้ำรอยเดิมอะไรอย่างเงี้ย Free yourself ปลดปล่อยตัวเองค่ะ It's time to take back control of your life. ก็จะมีเสียง ambulance ตลอดเวลาเพราะว่าหญิงอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะ โอ้ ปลดปล่อยตัวเองออกมาค่ะเปิดตัวเองออกมานะมันมีความรักดีๆรออยู่แล้วนะคะ กองนี้ที่ไม่สมหวังเพราะว่าหญิงว่าใจคุณยังติดนะคะใจคุณยังติดอยู่กับอดีตหรือว่าติดอยู่กับสิ่งที่ มันเคยทำให้คุณมีแผลอ่ะคุณต้องเรียนรู้จากมันนะคะแล้วมันมาปรับปรุงใช้ในปัจจุบันนะแล้วคุณก็ จะมีโอกาสเจอความรักดีๆนะคะสำหรับกองที่3นะคะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ อย่าท้อ โอ๊ยตาย กองสุดท้าย Friendships Friendship ไพ่ใบแรกไม่อยากอ่านต่อแล้วเนี่ยไม่สมหวังความรัก <laughs> โอเค Ten of Wands นะคะ Three of Wands นะคะ กองนี้อาจจะเดียวคนห่างไกลนะ คนที่ทำงานเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีเวลานะ The Lovers แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคือ Eight of Wands นะคะ มีอ่าน Comment กองนี้เป็นกองเดียวที่ อาจจะสมหวังเร็วนะ สมหวังกับความรักนะคะ มี The Lovers กับ Three of Wands ขึ้นมา แต่หญิงรู้สึกว่า คนที่คุณดิวอยู่อ่ะอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณอ่ะอาจจะอยู่คนละที่คนละทางคนละ ต่างประเทศต่างจังหวัดต้องใช้เวลานะคะรอคอยแต่พอมันจะพัฒนาแล้วนะคะมันก็จะรวดเร็วเลยนะคะถ้าคุณได้เจอกันสมมติว่าถ้าคุณช่วงนี้ใช่ไหมคุณแบบมันติดโควิดอย่างเงี้ย คุณเจอกันไม่ได้คุณต้องรออ่ะคุณต้องรอเนี่ยมีไพ่รอ คือแบบต้องรออ่ะแต่พอเจอกันแล้วอ่ะ พอคุณได้เจอกันอ่ะความสัมพันธ์มันจะพัฒนาเร็วมากๆนะคะ เจอปุ๊บแต่งเลยค่ะยัง <laughs> เจอปุ๊บอาจจะแบบว่าแบบถูกใจโดนใจบางคนอาจจะคุยกันแล้วยังไม่ได้เจอเพราะเป็นพลังงานของต่างประเทศสูงมากแล้วแบบว่า มันเป็น The Lovers อะเป็นแบบ จริงๆหญิงไม่อยากจะใช้คำว่าแบบมีตัวเลือกหลายคนนะแต่หญิงรู้สึกว่าเจอกันปุ๊บแล้วมันใช่นะคะเพราะพลังงานเหมือนกับยังไม่ได้เจอกันอะแล้วก็พอเจอกันคุณจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมมันถูกคอสื่อสารกันรู้เรื่องความรู้สึกมันแบบคุ้นเคยมันพัฒนาได้เร็วมากเลยไม่ต้องปรับตัวเยอะนะคะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะกองเนี้ย เป็นกองเดียวนะที่จะสมหวังกับความรักนะ แต่ก็มีนะบางคนอาจจะแบบดีลอยู่กับ3คนก็ได้นะคะแต่ก็มีเกณฑ์ที่มันจะพัฒนาไปในแนวโน้มที่ดีขึ้นแหละเพราะมี8ไม้ออกมาถึงมันจะเป็นรัก 2-3 คนแต่เดี๋ยวมันก็จะเลือกได้เอง ฮันนีมูน บอกแล้วไง มันแบบมันจะเร็วอ่ะคุณก็อาจจะ commitment กันเลยก็ได้นะกองเนี้ยแบบมาเจอกันปุ๊บรักกันปั๊บไปเที่ยวด้วยกันปุ๊บ ท้องเลยอะไรเงี้ย นั่นก็เร็วไป <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะอาจจะแบบ commitment กัน เป็นแฟนกันเลยไม่ต้องศึกษากันแล้ว Religious and religious factors your love life is influenced by your religious upbringing ลิ้นจะรัวไปนะ and spiritual part อาจจะแตกต่างกันด้านแบบ ศาสนาวัฒนธรรมภาษา นะคะ trust This situation is falling for you to have it นะคะ คือ ที่หญิงอ่านมาคุณอาจจะแบบว่าไม่ believe ไม่เชื่อก็ได้นะ ไม่ trust ว่าแบบยังไม่เจอกันเลย มันจะสมหวังได้ยังไงวะอะไรเงี้ย แต่คือไพ่ก็ออกมาบอกแล้วว่า ชั่วโมงนี้นะ ตอนนี้คุณจะต้องแบบมีความศรัทธานะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ ให้คุณเชื่อนะคะ เปิดใจเชื่อ เชื่อทั้งตัวคุณเองและเชื่อพลังงานของจักรวาลว่าเขาจะส่งคนที่ใช่มาให้คุณนะ ถึงเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ อยู่คนละประเทศ อยู่คนละจังหวัดนะคะ มันก็สามารถที่จะมาหากันได้ พอหากันปุ๊บ connect กันเลยนะคะ ตกลงปรงใจแต่งเลยค่ะ <laughs> หมอก็เวอร์ตลอดหมายถึงว่ามันจะพัฒนาได้เร็วนะคะ ความสัมพันธ์ของคนกองสีแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังมากๆ ขอให้คุณเชื่อนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะคะ โอเค Comment ก็เยอะเหลือเกิน ฝากช่อง Jaoying Tarot ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็หญิงอยากให้ไปกดไลค์เพจให้หน่อยนะคะ เพราะว่าหญิงจะทำไลฟ์สดดูดวงให้ฟรีนะคะ เดือนละครั้งนะคะ ที่เพจ Jaoying Tarot นะคะ เจ้าหญิงแล้วก็ _ทาโร่นะคะ ไปกดไลค์ให้หญิงหน่อยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเป็นการอ่านแบบ General Reading อย่า serious นะคะ Be happy นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ